สวัสดีครับผม .A
ผม .b
พวกเราสองคนมาจาก .a สอง Shop Thai นะครับผมวันนี้เราจะมา
.a สอง Shop Thai ครับผม
Review เซตใหม่สุดของ
คือตามาเดน ใช่ไหมครับ
Crystal Maiden นะครับผมก็คือเซตชื่อว่า Frozen Feather นะครับผมเซต
Frozen Feather ใช่
Frozen Feather ก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกดให้ดู อันนี้คือเซตแบบ Maiden แบบธรรมดานะครับ กดปั๊บ
อืมครับผม
ตุ้มโอ้โห
อือหือ
เหมือนกับคนละคนเลยนะ
ใช่ครับ
น่าจะคนละคนเลยนะ เป็นเหมือนกับ Frozen Feather นี่น่าจะเป็นหิมะ ขนนกอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ขนที่แบบเหมือนโดนแช่แข็งอะไรเงี้ย
ขนหิมะ อืม นกนกหิมะอะไรน่าจะนกหิมะนะ Frozen Feather
ใช่ ดูใช่ดูจากหัวอะไรก็เหมือนนก
โอเค ลองใส่ให้ดูครับ ป้าประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าในเกมเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับผมสำหรับ Frozen Feather เซตนี้
โอเคครับ
Feel the chill.
นะครับสำหรับเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่ผมว่าสวยมากเลยนะ
ใช่ใช่
ผมชอบสุดก็คือเป็นคาถาที่ผมยอมรับว่าตอนเนี้ย เท่าที่เห็นมาตอนนี้นะ เป็นคาถาที่สวยที่สุดแล้ว
อืม
อันนี้ส่วนตัวเลยนะ
อ๋อครับผมชอบหัวครับมันออกแบบดีอ่ะเหมือนเป็นนกแล้วก็ยาวไปตรงผ้าคลุมไหล่
ใช่
ครับ
When hell
ใช่ครับ ผม
สวย
freezes over, I'll start growing in heaven.
ดูแบบข้าง หลังนี่ดูเหมือนเป็นจอมเวทนะ เป็นจอมเวท
ใช่ใช่
มีความเป็นจอมเวท มีความเป็น แล้วก็เป็นนกนั่นแหละ น่าจะเป็นนกนั่นแหละนะ
ใช่
Frozen Feather เป็นนก
รวมเป็นนก
Can you guess my favorite color?
นะครับ ชุดนี้จริงๆเนี่ยคือเปลี่ยนแค่ช่วงบนนะครับผม ช่วงล่างไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือตรงขาตรงเอวอะไรพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนแค่ช่วงบนอย่างเดียว
อืม
แต่ก็ทำออกมาได้ดูแบบสวยงามลงตัวมากนะครับผม
อ่ะครับ ใช่
มีผ้าคลุมด้านหลังนะครับ มีคาถาแล้วก็มีจี้ด้วย
อืม
นะครับผม มีจี้เพิ่มเข้ามา
Someday, I'll return to the Blue Heart Glacier and sleep for a thousand years.
โอเค เราลองเดินให้ดูนะครับว่าเป็นประมาณไหน
อืม
ถือว่าทำออกมาลงตัวนะ
ใช่ครับ
คือผ้าคลุมนี่มันหนาไง แล้วเวลามันสะบัดนี่มันก็ถือว่าดูแบบสมจริงอะ
อืม อ่าครับผม
นะครับผมดูแบบ คือง่ายๆคือดูสมจริงดูแบบนุ่มๆนะผ้าคลุมด้านหลัง
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูมุมสูงกัน อืม สวยมากนะครับ
ใช่ครับ
Yes!
อืม ก็เดี๋ยวเราลองปลุกฮีโร่มาให้เราลองโจมตีดูนะครับผม
ฮีโร่ โอเคครับผม
จะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
แอล โอ หรือเปล่าครับ
เฮ้ย มัน ไอ โอ นะ เฮ้ย
เฮ้ยสนุกละ <laughs> นั่นน่ะสิ
ทำไมมันกลายเป็นบัตร ช่างมันละกัน น่าจะบั๊กนะครับผม
อืม
ก็สำหรับการ โจมตีเราโจมตีให้ดูระยะไกลนะครับ
I thought as much.
อืม
คิดว่าก็เหมือนเหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่เออเด่นตรงชุด
แต่ว่าเรียกว่าเด่นที่ชุดมากกว่านะครับผม
ใช้ skill ได้ไหมครับตายแล้ว
ทันหรือเปล่า มันลากขอบมันลากใช้ skill ไม่ได้
อือหือพอดี
ถือว่าไม่เป็นไรอดดูไป
First blood,
ครับผม
นะครับ
and it's already icing over.
ก็สำหรับเซตนี้นะครับผมราคาอยู่ที่เจ็ดเหรียญหรือว่าหกจุดเก้าเก้า
ครับผม
เหรียญนะครับผมสำหรับร้านเราจะขายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า บาท
ใช่
True On แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ True
สองแปดสิบ ใช่
นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่น Crystal Maiden นะครับผมหรือชอบเล่นตัว Support
ใช่เป็นชุดที่น่าสนใจเลย
นะครับ เป็นชุดที่น่าสนใจมากครับเป็นชุดที่น่าสนใจที่สุด
ใช่ครับผม
แล้วนะครับผม
Burn my body, but never felt
สำหรับผมนะผมว่าสวยสุดแล้ว
ครับผม
ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ